สาวๆ หรือว่าหนุ่มๆ สายฝอไม่ควรพลาดเลย สวัสดีค่ะ มาพบช่องของชะนีมีชีสไม่ได้ทำท่านี้มานานแล้วด้วยความเป็นแม่ด้วยความแก่จะต้องแบบไว้มาดนิดนึงวิดีโอนี้นะคะ เป็นวิดีโอที่สาวๆ หรือว่าหนุ่มๆ สายฝอที่มีแฟนเป็นคนฝรั่งเศสไม่ควรพลาดเลยค่ะ เพราะจะมาแชร์ ควรเตรียมตัวอย่างไรที่จะมาแต่งงานที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นวิดีโอที่แฟนคลับของช่องชะนีมีชีสเนี่ยค่ะเรียกร้องมาให้ทำแล้วก็มีคำถามต่างๆนะคะ อย่างเช่น ถ้าไปจดทะเบียนสมรสที่ประเทศฝรั่งเศสควรที่จะเตรียมเอกสารอะไรบ้าง เอกสารของฝ่ายหญิงมีอะไรบ้าง เอกสารของฝ่ายชายมีอะไรบ้าง เอกสารที่ต้องประทับตราที่ต้องแปล แปลที่เมืองไทยดี แปลที่ฝรั่งเศสดี ต้องเอาอะไรไปประทับตราบ้าง ขอใบรับรองโสดยังไง ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ต้องใช้คนแปลไหม วิดีโอนี้ค่ะ จบครบในหนึ่งวิดีโอทุกคำถามเคลียร์หมดค่ะ ซึ่งสำหรับกระบวนการทั้งหมดการที่จะได้มาเป็นมาดามและเป็นเมอร์เซียฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ ก็แบ่งเป็น สี่ ขั้นตอนค่ะหลักๆด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง. การเตรียมเอกสาร สอง. การมาสัมภาษณ์ที่อำเภอหรือเรียกว่า mairie ที่ประเทศฝรั่งเศส สาม ก็คือวันที่มีการจดทะเบียนสมรส หรือว่าวันที่มีการฉลองงานแต่ง สี่ ก็คือการกลับเมืองไทยเพื่อไปขอวีซ่าระยะยาวกลับมาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสอย่างถาวรเป็นมาดาม ขั้นแรกเลยค่ะ เตรียมเอกสารเตรียมอะไรบ้าง ง่ายๆเลยนะคะ สิ่งที่ต้องทำเลย เพราะว่าแฟนคุณอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสอยู่แล้ว ก็ให้ไปขอเอกสารจาก mairie นะคะ ซึ่งเขาจะมี list อยู่แล้วค่ะว่าต้องใช้อะไรบ้าง เอกสารตัวนั้นที่ต้องขอนั่นก็คือ Dossier de mariage นี่ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ Dossier de mariage ซึ่งอันนี้นะคะเป็นเมืองของที่ปุ้มแต่งงานนะคะทำไมถึงแนะนำให้ไปขอทำไมถึงไม่แบบบอกโชะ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 ไปเลยว่าเอกสารอะไร อยากจะบอกเลยว่าที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ แต่ละอำเภอแต่ละ mairie แต่ละเขต แต่ละ prefecture เขาจัดการแตกต่างกันค่ะ ในรายละเอียดหลักๆเหมือนกันค่ะ คล้ายกันแต่ในรายละเอียดแล้วต่างกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้น the best way ทางที่ดีที่สุดนะคะ ก็ให้คุณแฟน ให้ครอบครัวคุณแฟน ไปขอเอกสารนี้นะคะ เรียกว่า dossier de mariage ที่ la mairie หรือที่อำเภอเลย ข้างในนะคะเขาก็จะบอกไว้เลย list ไว้เลยค่ะว่า นี่ค่ะ เอกสารมีอะไรบ้าง อันนี้คือเป็นรอยๆ นี่คือ อีฉันเองค่ะ อีแม่ค่ะ ขีดไว้เอง เพราะเนื่องจากว่าตอนที่เตรียมเอกสารเนี่ย ภาษาฝรั่งเศสอีแม่ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็นี่เลยค่ะ เขียนเอาไว้ว่าต้องใช้อะไร แต่อยากที่จะบอกนะคะว่าบางทีเนี่ยคุณแฟนอาจจะไม่ได้ต้องไปด้วยตัวเองที่ mairie หรือว่าที่อำเภอก็ได้ สามารถเช็คได้บนอินเทอร์เน็ตนะคะ บางเขตค่ะ บางเขต ก็มันก็เหมือนบ้านเราเนาะ บางเขตเขาก็แบบมีอัปเดตข้อมูลขึ้นบนอินเทอร์เน็ต บางเขตก็ไม่อัปเดต อ่ะมาดูเอกสารข้างในค่ะว่าต้องใช้อะไรบ้างนะคะเอกสารด้านบนก่อนนะคะ ซึ่งเป็นเอกสารของฝั่งคนฝรั่งเศสนะคะ เอกสารตัวแรกนะคะ Certificatif d'identité de des épouses ก็คือบัตรประชาชนหรือว่าพาสปอร์ตนั่นแหละ เอกสารตัวที่สองค่ะ Attestation sur honneur อันนี้เป็นเอกสารที่เราสามารถดาวน์โหลดได้จากอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ให้เราเขียนแล้วก็เซ็นไปแค่นั้นเลยค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆจากเว็บไซต์ของรัฐบาล หรือว่าเว็บไซต์ของ mairie ที่คุณสามีในอนาคตนะคะอยู่ หรือว่า mairie ที่เราจะไปแต่งงานนั่นแหละ บางเขตนะคะก็จะปริ้นเอาไว้เลยวางไว้บนเคาน์เตอร์เลย เวลาคุณแฟนเข้าไปเนี่ยก็สามารถหยิบกลับมาได้ เอกสารตัวที่ สาม ค่ะ uh, Copie intégrale de acte de naissance ใบเกิดนั่นเองค่ะ หรือว่าใบสูติบัตรของคนฝรั่งเศสนะคะ แล้วเขาก็ระบุไว้เลยนะคะว่าจะต้องมีอายุน้อยกว่า สาม เดือน ซึ่งเป็นปกตินะคะ ชาวไทยไม่ต้องสงสัยนะคะ ใบเกิดของคนฝรั่งเศสนะคะ จะมีอายุแค่ สาม เดือน และในใบเกิดของคนฝรั่งเศสนะคะ ก็จะเขียนรายละเอียดหมดเลยตั้งแต่ว่าเกิดที่ไหนพ่อแม่ชื่ออะไร เคยแต่งงานมาแล้วหรือยังหย่ามาแล้วหรือยัง หรือมีลูกกี่คนก็คือทุกสิ่งจะอยู่ในนั้น นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมใบเกิดของคนฝรั่งเศสเนี่ยมีอายุแค่ สาม เดือน เพราะว่าเขาจะต้องอัปเดตข้อมูลทุกสิ่ง จะไม่เหมือนกับใบเกิดของคนไทยหรือว่าสูติบัตรของคนไทยที่แบบใช้อันเดียว ตั้งแต่เกิดยันตาย เอกสารตัวที่ สี่ ค่ะ Certificatif de domicile เอกสารการยืนยันที่อยู่แบบนี้นะคะ มีอะไรบ้างก็อย่างเช่น ใบเสียภาษีที่อยู่ เอกสารจาก Pôle emploi ใบเสียค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ที่เป็นแบบโทรศัพท์ fix ที่บ้านนะคะ เป็น landline ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือ หรือเอกสารการเช่านะคะ เอกสารที่ ห้า ค่ะ Liste des témoins du mariage นั่นก็คือเอกสารของพยานในการแต่งงานนะคะ ก็คือแต่ละฝ่ายเนี่ย ฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายเนี่ย สามารถมีพยานได้อย่างน้อย หนึ่ง คน สูงสุดฝั่งละ สอง คน รวมเป็น สี่ คนนะคะ ซึ่งตัวพยานเนี่ยก็จะต้องมีเอกสารตัวนี้ค่ะ เพื่อที่จะเขียนว่าเป็นใคร จะให้ใครเป็นพยานฝ่ายหญิงและก็ฝ่ายชาย และที่สำคัญนะคะ พยานเนี่ยจะต้องเป็น majeur หรือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วคืออายุ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ เอกสารตัวที่ ห้า ค่ะ Certificatif d'identité des témoins ก็คือเอกสารยืนยันตัวตนของพยานนะคะ อาจจะใช้เป็น ไอ ดี card หรือบัตรประชาชน เป็น passport หรือว่าเป็นใบขับขี่นะคะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติที่มาจากชาติอื่นก็แน่นอนค่ะก็คือใช้ passport เอกสารอื่นๆนะคะ ที่ต้องมีประกอบอย่างเช่น ในกรณีที่เคยแต่งงานมาแล้ว แล้วก็หย่าแล้วเนี่ยก็จะต้องมีเอกสารการแต่งงานของคราวที่แล้ว เอกสารการหย่าหรือว่า ใบเกิดที่เขียนระบุว่าได้หย่าเรียบร้อยแล้ว กรณีถัดมานะคะ ถ้าเป็นม่ายก็ต้องมีเอกสารการตายของสามีเก่าหรือว่าภรรยาเก่านะคะ หรือจะใช้เป็นใบเกิดก็ได้นะคะ ที่เขียนระบุไว้ว่าเออสามีหรือภรรยาเสียชีวิตไปแล้ว ตอนนี้ก็คืออยู่ในสถานะโสด อันถัดมานะคะ สมมติว่าถ้าคุณจะแต่งงานแบบมีสัญญานะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมีในรายละเอียดเยอะมากค่ะ เอาย่อๆนะคะก็คือสมมุติว่าฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย คุยกันแล้วตกลงกันแล้วว่าก่อนแต่งงานอยากจะให้มีสัญญา เพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีทรัพย์สินหรือว่ามีการงานอะไรเยอะแยะมากมายที่แบบอยากจะให้ตกลงกันก่อนว่า ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตหรือหย่าเนี่ย ทรัพย์สินส่วนตัวที่มาก่อนแต่งงานก็จะไม่ต้องแบ่งนะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือสมมุตินะคะ มีรายละเอียดเยอะมากเลยก็คือสามารถที่จะทำสัญญาตัวนี้ก่อนได้ แล้วก็ต้องทำสัญญาตัวนี้นะคะ ให้เสร็จสิ้นก่อนที่จะมีการแต่งงานหรือจดทะเบียนสมรสที่อำเภอนะคะ โดยการทำ contrat de mariage สามารถทำได้ที่ notaire นะคะพอได้เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาเอกสารนี้แหละมายื่นให้ที่อำเภอก่อนที่จะมีการแต่งงานและกรณีที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มีลูกก็จะต้องเอาใบเกิดของลูกนะคะ มายื่นด้วย ซึ่งใบเกิดของลูกที่จะมาใช้นะคะ ก็จะต้องมีอายุไม่เกิน สาม เดือน แล้วก็จะต้องมี livret de famille ก็คือเป็นแบบเหมือนสมุดครอบครัวนะคะ เอามายื่นด้วยอ่ะทีนี้เนี่ยค่ะเป็นส่วนสำคัญแล้วค่ะ นั่นก็คือเป็นเอกสารของชาวต่างชาติสะใภ้หรือว่าเขยฝรั่งเศสในอนาคตนะคะว่าจะต้องใช้อะไรบ้าง เช่นที่อำเภอที่แม่อยู่นะคะ เขาก็ระบุเอาไว้เลยนะคะว่าเอกสารทุกอย่างจะต้องรับรองและเอามาแปลที่ฝรั่งเศสเท่านั้นโดย traducteur agréé ก็คือเป็นเหมือนนักแปลที่ได้รับการรับรองจากศาลที่ประเทศฝรั่งเศสเท่านั้นนะคะ เขาไม่รับเอกสารที่แปลมาจากเมืองไทยค่ะ ซึ่งตรงนี้อย่าลืมเลยนะคะ เวลาคุณแฟนเข้าไปถามที่อำเภอนะคะ ก็ให้ถามเลยค่ะว่ารับเอกสารที่แปลมาจากต่างประเทศหรือไม่ ถ้าสมมติว่าที่อำเภอเขารับ เราก็แปลที่เมืองไทยได้ แต่ถ้าสมมติว่าเขาไม่รับ เราก็จะต้องเอามาแปลที่นี่ค่ะ เอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนั่นก็คือ carte de séjour ou de résident ou passeport et visa มี carte de séjour นะคะ ก็คือเป็นแบบเหมือนใบคนต่างด้าวค่ะ อันนี้คือในกรณีที่เป็นชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศฝรั่งเศสแล้วนะคะ มันจะต้องใช้การ์ดตัวนี้ด้วย แต่สำหรับมาดามหรือว่า monsieur มือใหม่ที่จะมาเป็นสะใภ้ฝรั่งเศสเขยฝรั่งเศสนะคะ คุณก็ใช้แค่พาสปอร์ตกับวีซ่า เวลาก๊อปปี้นะคะ ก็ให้มีหน้าวีซ่ามาด้วย พูดถึงวีซ่า เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะคะว่าวีซ่าที่จะมาแต่งงานที่ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นวีซ่าแบบไหนได้บ้าง เอกสารตัวที่สองค่ะ Certificat de résidence délivré à l'étranger ทะเบียนบ้านนะคะ ซึ่งทะเบียนบ้านเนี่ยก็จะต้องเอาไปประทับตรา แล้วก็แปลด้วยนะคะ อันที่สามค่ะ acte de naissance นั่นก็คือใบสูติบัตรของเรานั่นเองนะคะสำหรับคนไทยเนี่ยเรามีสูติบัตรแค่หนึ่งใบใบเดียวตั้งแต่เกิด เราก็ใช้ใบนั้นนี่แหละค่ะไม่ว่าจะมันจะขาดเป็นรูอะไรยังไง แต่ถ้าตัวหนังสือครบเราก็ใช้ได้นะคะ หรือถ้าใครที่ให้ไปคัดใบรับรองการเกิดที่อำเภอ เอกสารตัวที่สี่ค่ะ Certificat de célibat ใบรับรองโสดนั่นเองค่ะ การขอใบรับรองโสดนะคะ เราจะต้องไปขอในเขตหรือในอำเภอที่มีเรามีชื่ออยู่นะคะ ซึ่งเอกสารใบรับรองโสดนี่นะคะ ก็มีอายุ หก เดือนค่ะ หลังจากวันที่ออกนะคะ เอกสารตัวที่ห้าค่ะ Certificat de coutume ซึ่งเอกสารตัวนี้นะคะ เราจะต้องขอที่สถานทูตไทยในปารีสนะคะ ก่อนที่จะขอ Certificat de coutume หรือว่าใบรับรองประเพณีนี้เนี่ย เราจะต้องมีใบรับรองโสดมาก่อนค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องการเตรียมเอกสารเรื่องการรับรองแล้วก็เรื่องการแปลนะคะ เอกสารทุกตัวที่ออกโดยรัฐบาลไทยนะคะ ใบเกิด ใบรับรองโสด ใบรับรองการเกิด ทะเบียนบ้านอะไรต่างๆนะคะ ก็ต้องเอาไป legalization หรือว่ารับรองเอกสารทางกฎหมายที่กรมการกงสุลแจ้งวัฒนะนะคะ แต่เดี๋ยวนี้สะดวกมากค่ะ ไม่ต้องไปด้วยตัวเอง เราสามารถที่จะ รับรองได้ทางไปรษณีย์นะคะ ซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยสามารถไปดูบนเว็บไซต์ได้ แต่ถ้าใครสะดวกหรือว่าอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็จะมีจุดรับรองที่ เอ็ม อาร์ ที คลองเตยได้ก็สามารถรับรองเอกสารตรงนั้นได้เช่นกันนะคะ สะดวกมาก และการรับรองเอกสารเนี่ยอาจจะใช้เวลาจะมีบริการสองแบบนะคะ ก็คือถ้าไม่รีบก็สามารถที่จะฝากรับรองเอาไว้แล้วค่อยมารับทีหลัง หรือให้ส่งกลับทางไปรษณีย์ แต่ถ้ารีบก็สามารถจ่ายค่าทางด่วนเพิ่มเติมนะคะ ก็คืออาจจะอาจจะแพงขึ้น แต่ก็เอกสารเสร็จเร็วขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่เลยค่ะว่าเเราอยากได้แบบไหนจัดไปเลย พอรับรองเอกสารหรือว่า legalization เสร็จจากกรมการกงสุลแล้วนะคะ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการแปลค่ะ อย่างที่บอกในตอนต้นว่าการแปลเนี่ยเราสามารถแปลที่เมืองไทยหรือที่ฝรั่งเศสก็ได้ แล้วแต่ว่าที่ mairie ที่เราจะไปแต่งงาน หรือว่าที่อำเภอที่เราจะไปแต่งงานเนี่ยเขาต้องการแบบไหน เขาอนุญาตไหมที่รับเอกสารที่แปลมาจากเมืองไทย ถ้าเขาอนุญาตก็สามารถส่งไปแปลได้ อย่างเช่น ส่งไปแปลที่Alliance Française หรือสามารถหา list ของนักแปลได้ที่สถานทูตฝรั่งเศสในประเทศไทยนะคะ list อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเขียนไว้ให้ข้างล่างวิดีโอค่ะ คุณก็สามารถไปเช็คได้ว่าสะดวกที่จะแปลกับใคร คนไหนแปลถูกสุดก็แปลกับคนนั้น โอเคพอแปลเสร็จแล้วก็เอาไปรับรองที่สถานทูตฝรั่งเศสในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วถึงจะเอามาใช้ที่ฝรั่งเศสได้นะคะกรณีที่สองก็คืออำเภอที่คุณจะไปแต่งงานเนี่ยเขาไม่รับเอกสารที่แปลมาจากเมืองไทยเลยเขารับเอกสารที่แปลในฝรั่งเศสโดยนักแปลที่ได้รับรองจากศาลเท่านั้นคุณก็เอาเอกสารไปรับรองที่กรมการกงสุลจากนั้นก็บินมาฝรั่งเศสเลยค่ะเอามาแปลที่ประเทศฝรั่งเศส list ของนักแปลที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยก็มีอยู่ที่สถานทูตไทยที่ปารีสนะคะบนเว็บไซต์เลยเดี๋ยวเขียนไว้ให้ข้างล่างวิดีโอนี้เช่นกันนะคะอันนี้ก็ขอแนะนำว่าให้เช็คจากหลายๆคนนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยค่าบริการในการแปลไม่เท่ากันค่ะบางคนก็คิดสามสิบห้ายูโรต่อแผ่นบางคนก็คิดห้าสิบยูโรต่อแผ่นอันนี้ก็ให้เช็คเอานะคะว่าใครถูกสุดใครถูกใจมากกว่าใครสามารถทำงานให้เร็วกว่าก็คนนั้นเลยอันนี้นะคะพอแปลเสร็จแล้วเนี่ยเรียบร้อยได้กลับมาแล้วเนี่ยบางอำเภอนะคะเขาก็รับเอกสารนั้นอะไปใช้ได้เลยเราสามารถส่งไปได้เลยแต่บางอำเภอนะคะเราก็จะต้องส่งเอกสารที่แปลเสร็จแล้วเนี่ยไปให้สถานทูตไทยที่ปารีสรับรองอีกรอบหนึ่งนะคะถึงจะเอาเอกสารไปใช้ได้ อันนี้ก็ให้ถามให้ละเอียดนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียค่าแปลเสียค่ารับรองอะไรซ้ำซ้อนหลายรอบนะคะ อย่าคิดว่าถูกๆนะคะ ไม่ถูกนะคะ มันแพง ค่าแปลค่าส่งค่าประทับตราเยอะค่ะ ต่อไปมาพูดถึงใบรับรองโสดค่ะ ใบรับรองโสดเนี่ย เวลาเราไปทำที่อำเภอที่เรามีชื่ออยู่ หรือถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยไปทำที่เขตที่เราอยู่เนี่ยถ้าเป็นที่กรุงเทพเนี่ยประสบการณ์ที่ทำนะคะง่ายมากเจ้าหน้าที่ใจดีมากที่เขตสะพานสูงแบบเจ้าหน้าที่น่ารักมากทำแป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะกรณีที่ไม่สามารถไปทำเองได้นะคะ อย่างเช่นกรณีของสาวที่อยู่ที่ฝรั่งเศสอยู่แล้วแล้วไม่สามารถไปทำใบรับรองโสดได้ด้วยตัวเองเนี่ยก็สามารถเขียนใบมอบอำนาจให้ญาติไปทำได้ โดยใบมอบอำนาจนี้นะคะจะต้องไปเขียนด้วยตัวเองที่สถานทูตไทยในปารีสค่ะ แล้วก็ส่งไปให้ทางฝั่งเมืองไทยนะคะ ให้ญาติให้แม่ให้พี่หรือน้องนะคะ ไปขอใบรับรองโสดนี้ให้ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะพอได้ใบรับรองโสดแล้วนะคะ เราก็จะต้องเอาใบรับรองโสดนี้นะคะไปขอใบ Certificat de Coutume นะคะ หรือใบรับรองประเพณีนะคะ ซึ่งในใบรับรองประเพณีนี้เนี่ยเขาจะเขียนระบุไว้หลายสิ่งค่ะ <laughs> เกี่ยวกับประเพณีของคนไทย เกี่ยวกับกฎหมายอะไรของคนไทย ที่สำคัญเลยนะคะ เขาจะเขียนระบุไว้ด้วยค่ะว่าคนไทยมีใบสูติบัตรแค่หนึ่งใบ ไม่สามารถทำซ้ำไม่สามารถขอใหม่ได้ก็จะมีค่าบริการ สิบห้า ยูโรค่ะ ใช้เวลาในการขอรวมส่งอะไรไปกลับนะคะ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ก็ได้แล้วสถานทูตไทยในปารีสนี่ก็คือแบบน่ารักมาก ทำงานดีมาก เร็วมากด้วยนะคะ พอเอกสารครบเสร็จหมดทุกอย่างนะคะ เราก็สามารถเอาไปยื่นที่อำเภอได้ และในวันที่เราไปยื่นเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องถามที่อำเภอด้วยนะคะว่าเราต้องใช้ล่ามหรือเปล่า เพราะบางอำเภอนะคะ เราก็ไม่ต้องใช้ล่าม เพราะว่าในอำเภอเขาก็พูดภาษาอังกฤษได้ แต่บางอำเภอนะคะเขากำหนดไว้เลยว่าต้องมีล่าม และล่ามที่ใช้เนี่ยจะต้องเป็นล่ามที่ได้รับรองอ่ะงงว่าเราจะไปหาที่ไหน ไม่ต้องงงค่ะ ไม่ต้องสงสัยอะไรทั้งนั้นก็คือที่อำเภอเนี่ยเขาจะมี list รายชื่อของล่ามให้นะคะ เราอาจจะเลือกว่าต้องการล่ามไทยฝรั่งเศส หรือฝรั่งเศสอังกฤษแล้วแต่ค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณพูดภาษาอังกฤษได้คล่องก็สามารถเลือกไทยอังกฤษได้ เอ้ย สามารถเลือกฝรั่งเศสอังกฤษได้ แต่ถ้าสมมติว่าพูดภาษาอังกฤษไม่คล่อง เราก็จะต้องเลือกล่ามไทยฝรั่งเศส แต่ทีนี้เนี่ยบาง mairie เขาก็อนุญาตให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนี่ยแหละ ที่สามารถพูดภาษาฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษ หรือว่าภาษาไทยเนี่ยได้มาเป็นล่ามให้นะคะ หรือบางเขตเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณพูดภาษาฝรั่งเศสได้นิดหน่อยพอเข้าใจเนี่ย ก็ไม่ต้องใช้ล่ามไม่ต้องเสียตังค่าล่าม อย่างเขตที่แม่อยู่นะคะ ต้องใช้ล่ามเอ่อเนื่องจากว่าแม่ก็พูดภาษาอังกฤษได้ในระดับหนึ่งนะคะ ทีนี้ก็หาล่ามฝรั่งเศสอังกฤษค่ะ ซึ่งก็โทรไปหาหลายๆคนเหมือนกัน ก็เช็คหาคนที่ถูกที่สุดนั่นแหละค่ะ ซึ่งล่ามที่เราต้องใช้นะคะ เราจะต้องใช้สองครั้ง ครั้งแรกก็คือวันสัมภาษณ์ ครั้งที่สองก็คือวันแต่งงานก็คือหรือวันจดทะเบียนนะคะ โอเค ทีนี้ก็มาวันสัมภาษณ์กันค่ะ วันสัมภาษณ์คำถามที่เขาถามนะคะ ก็พื้นๆมากเลยค่ะ ก็อย่างเช่นถามว่าเจอกันที่ไหนเอ่อคบกันมากี่ปีแล้ว อย่างของแม่นี่แบบว่าคำถามสองคำถามสั้นเลยมากเลย เจอกันที่ไหน พอบอกว่าเจอกันที่ทำงานก็ไม่มีคำถามอะไรเลย <laughs> แค่นั้นเลยค่ะจบ แต่ก็เลยแอบถามคุณล่าม ว่าเออปกติแล้วเนี่ยคำถามเยอะไหมอ่ะเขาบอกว่าแล้วแต่คู่บางคู่เนี่ยคำถามเยอะมากอาจจะสัมภาษณ์เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลย แต่อย่างของอีแม่คือแบบ เจ้านี้ก็ตรวจเอกสารไปดูเอกสารไปสัมภาษณ์ไปหนึ่งคำถามสองคำถามแล้วก็โอเคบ๊ายบายและอย่างของแม่นะคะก็ไม่มีการแยกห้องสัมภาษณ์ล่ามเนี่ยเขาบอกว่าบางเขตบาง mairie เนี่ยเขาแยกสัมภาษณ์เลยผู้หญิงผู้ชายอย่างเงี้ยแล้วก็บางคู่เนี่ยสัมภาษณ์เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลย ซึ่งราคาของล่ามที่จ่ายไปตอนนั้นนะคะอสองครั้งเนี่ยก็จ่ายไปสามร้อยห้าสิบยูโร แพงมากแพงมากแต่ก็ต้องยอมจ่ายเพราะว่ามันเป็นกฎของเขตนี้นะคะ และครั้งที่สองที่เราจะใช้บริการของล่ามนะคะ นั่นก็คือวันที่แบบจดทะเบียนสมรสเลย ซึ่งเขาก็จะแปลให้ฟังนะคะโดยทางนายอำเภอนะคะเขาก็จะเป็นคนอ่านว่าสิทธิ์ของเรามีอะไรบ้างนั่นนี่นั่นนี่ เสร็จแล้วเนี่ยล่ามก็จะอยู่ข้างๆกระซิบข้างๆหูมันพรายกระซิบอะค่ะ แปลให้ฟังเสร็จคำถามสุดท้ายเขาก็ถามว่าโอเคจะยอมแต่งงานกันไหมอะไรอย่างนี้ก็แค่ตอบไปว่าวิ ดังๆนะคะ อืม oui ก็คือใช่ค่ะหนูยอมค่ะหนูยอม โอเคนี้อันนี้ก็คือเสร็จเรื่องของว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ เตรียมเอกสารปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ให้ถามด้วยว่าเอกสารแปลมาจากเมืองไทยได้ไหมต้องใช้ล่ามไหมนะคะ จะได้เตรียมเอาไว้ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยเรื่องวีซ่าค่ะ ตอนที่แฟนเข้าไปถามนะคะ ก็จะให้ถามที่อำเภอด้วยนะคะว่าสามารถแต่งงานด้วย วีซ่าท่องเที่ยวได้ไหมเพราะอย่างบางคนอย่างเช่นแม่เนี่ยคือมีวีซ่าท่องเที่ยวอยู่แล้วมันยังไม่หมด ก็เลยมาฝรั่งเศสด้วยวีซ่าท่องเที่ยว แล้วก็ยื่นแต่งงานเลยไม่ได้ขอวีซ่าเยี่ยมเยียนสำหรับมาแต่งงานนะคะ บางอำเภอเขาไม่อนุญาตเลยค่ะเขากำหนดเลยว่าถ้าจะมาแต่งงานที่ฝรั่งเศสจะต้องมีวีซ่าเยี่ยมเยียนเท่านั้น การขอวีซ่าเยี่ยมเยียนสำหรับมาแต่งงานเนี่ยก็เป็นวีซ่าระยะสั้น เก้าสิบ วันนะคะ เอกสารที่ใช้เพิ่มเติมก็มีแค่ใบประกาศแต่งงานและไม่มีการคัดค้านนะคะ ปกติแล้วนะคะที่ฝรั่งเศสเนี่ยพอเรายื่นเอกสารของฝ่ายหญิงและฝ่ายชายที่จะจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทางฝั่งอำเภอเนี่ยนะคะเขาก็จะเอาชื่อของเราสองคนเนี่ยนะคะไปแปะข้างอำเภอค่ะว่าโอเคนะสองคนนี้นาย A แล้วก็นาย B เนี่ยจะแต่งงานกันถ้าในช่วงที่เขาติดประกาศเนี่ยไม่มีใครมาคัดค้านทางอำเภอเนี่ยเขาก็จะออกเอกสารตัวนี้ให้นะคะ ซึ่งเอกสารตัวนี้เนี่ยก็ให้คุณแฟนทางฝั่งฝรั่งเศสนะคะ ส่งกลับไปให้คุณที่เมืองไทย เพื่อที่จะเอามายื่นขอวีซ่าเยี่ยมเยียนเพื่อแต่งงานมาแต่งงานที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ นี่นะคะก็เป็นแบบเออขั้นตอนคร่าวๆ ตั้งแต่เริ่มการเตรียมเอกสารว่าต้องมีเอกสารอะไรบ้าง จะต้องทำอะไรบ้าง ใช้ล่ามแปลเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็ให้ไปถามรายละเอียดที่อำเภอโดยตรง เพราะว่าเอกสารที่แชร์ไป Dossier de mariage เนี่ย แต่ละอำเภอแต่ละที่เนี่ยแตกต่างกัน แต่ละที่นะคะอาจจะไม่ต้องใช้สำเนาทะเบียนบ้านเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ไม่ต้องเอาไปแปล เพราะแปลเนี่ยมันก็แพง ทีนี้มาถึงระยะเวลาว่าเราจะต้องเตรียมเอกสารล่วงหน้าเท่าไหร่ ก็อยากจะบอกว่าอย่าเตรียมล่วงหน้านานค่ะ เพราะเอกสารจะหมดอายุ บางเขตบาง mairie เนี่ยเขากำหนดไว้ว่าเอกสารเนี่ยมีอายุแค่สามเดือน บางเขตเนี่ยอย่างเช่นเขตที่แม่อยู่เนี่ยเขาก็กำหนดไว้ว่ามีเอกสารมีอายุหกเดือน อันนี้ก็แล้วแต่เขตนะคะ ให้ศึกษากันให้ดีๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเตรียมเอกสารมาแล้วล่วงหน้าปั๊บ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 กลายเป็นว่าเอกสารหมดอายุ พอมาถึงฝรั่งเศสแล้วจะจดทะเบียน เอาเอกสารมายื่น อืมไม่ได้เอกสารหมดอายุ อันนี้ก็จะต้องเตรียมใหม่ พอจดทะเบียนสมรสเสร็จนะคะ ก็จะต้องกลับไปขอวีซ่าระยะยาวติดตามสามีที่เมืองไทยค่ะ ไม่สามารถต่อวีซ่าที่ประเทศฝรั่งเศสได้นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าเอกสารอะไรบ้างที่เขาต้องการเพื่อที่จะขอวีซ่าระยะยาวติดตามสามีมา และก็จะต้องเตรียมอะไรมาบ้าง เมื่อต้องย้ายมาอยู่กับฟอสามีที่ต่างประเทศนะคะ โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมติดตามวิดีโอต่อๆไปของอีแม่ชะนีด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ À bientôt.